สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอเรื่องสารเคมีฆ่ามดลักษณะผง ปัจจุบันมดมีจำนวนมากมายและกวนใจเป็นอย่างยิ่ง จึงศึกษาหาวิธีการกำจัดมด โดยวิธีการกำจัดมดนั้นมีหลายวิธีครับ โดยตัวผมเองอยากจะหลีกเลี่ยงในการใช้สารเคมีที่มีฤทธิ์รุนแรงต่อระบบร่างกาย จึงอยากที่ศึกษาเรียนรู้พืชสมุนไพรจากธรรมชาติที่สามารถไล่มดและแมลงได้ ดังนั้นผมถึงเลือกที่สนใจในการสกัดจากหญ้าหวานครับ และทำเป็นผลิตภัณฑ์ในการไล่มดที่มีความปลอดภัยต่อสุขภาพครับผม การวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาสารสกัดจากหญ้าหวานที่มีฤทธิ์ในการไล่มด รวมไปถึงประโยชน์ของการทำผงไล่มดและข้อดีข้อเสียของการใช้สารเคมีนี้ครับ
วิธีการทำผงโรยฆ่ามดจากสมุนไพรหญ้าหวาน 1ครับผม วัสดุอุปกรณ์ในการทำได้แก่ ปูน ปูนพลาสเตอร์ 40 กรัม ดินสอพอง 30 กรัม น้ำจากสารสกัดจากหญ้าหวานเข้มข้น 10% จำนวน 15 มิลลิลิตร ขั้นตอนวิธีการทำนะครับ เริ่มจากผสมวัสดุทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วเทบรรจุในภาชนะ ทิ้งให้แห้ง จากนั้นนำมาบดให้ละเอียด บรรจุใส่ซอง แล้วนำไปทดสอบประสิทธิภาพในการไล่มด วิธีการทำชอล์กฆ่ามดจากสมุนไพรหญ้าหวานครับ โดยสกัดจากหญ้าหวานด้วยเอทิลแอลกอฮอล์ 95% เมื่อนำมาระเหยได้สารสกัดแห้ง ที่มีลักษณะยางเหนียว สีเขียวเข้ม แล้วนำมาทดสอบประสิทธิภาพ โดยผสมคลุกเคล้ากับขนม เปรียบเทียบกับขนมที่ผสมน้ำตาล ผลการสังเกตพฤติกรรมมด พบว่าความเข้มข้นต่ำสุดสารสกัดจากหญ้าหวานที่สามารถไล่มดได้คือ 5% โดยน้ำหนักซึ่งมีอัตราการไล่มดเฉลี่ย 96.33% เมื่อนำมาทำผลิตภัณฑ์ในการไล่มดได้อย่างมีประสิทธิภาพ พบว่าในผลิตภัณฑ์ชอล์กนั้นไล่มดต้องใช้สารสกัดจากหญ้าหวานที่มีความเข้มข้นต่ำสุด 10% โดยมีอัตราการไล่มดเฉลี่ย 97.67% ครับ วิธีการผลิต น้ำยาป้าย ไล่มดและสเปรย์ เริ่มจากการนำ สารสกัดจากหญ้าหวานเข้มข้น 10% ผสมน้ำอุ่นในอัตราส่วน 1:10 คน ให้เข้ากันจนเหนียวหนืด บรรจุขวด เฉพาะที่มีปากขวดติดฟองน้ำ เอียงแบนราบเหมาะสมและง่ายสำหรับการป้าย กำหนดการบันทึกข้อมูลในเวลา 30 นาที โดยนับจากจำนวนมดที่มาตอมอาหาร จากจำนวนทั้งหมด 100 ตัว นำมาหา อัตราการไล่มดเฉลี่ย และการเบี่ยงเบน มาตรฐาน SD โดยดำเนินการ 3 รอบ การทดลอง ในการผลิตน้ำยาป้ายมดและสเปรย์ไล่มด ใช้สารสกัดจากหญ้าหวาน ที่มีความเข้มข้นต่ำ เท่าที่ 20% มีอัตราการไล่มดเฉลี่ย 98.33 และ 98.67 ตามลำดับ การศึกษาสารสกัดจากหญ้าหวาน นั้นพบว่า จากการทดลองการสกัดหญ้าหวาน และการทำเป็นผลิตภัณฑ์ในการไล่มด ที่มีความปลอดภัยต่อสุขภาพ การวิจัยครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาสารสกัดจากหญ้าหวานที่มีฤทธิ์ในการไล่มด และศึกษาประสิทธิภาพในการไล่มด ของผลิตภัณฑ์จากสารสกัดหญ้าหวาน มีด้วยกันทั้งหมด 4 ชนิด ได้แก่ 1. ผงโรยไล่มด 2. ชอล์กไล่มด 3. สเปรย์ไล่มด และ 4. น้ำยาป้ายไล่มด เมื่อนำผลิตภัณฑ์ทั้ง 4 ชนิด มาเปรียบเทียบอัตราการไล่มด พบว่า สเปรย์ไล่มดและน้ำยาป้ายมด
ได้ผลมากที่สุด รองลงมาแค่ชอล์กไล่มด และผงโรยไล่มดตามลำดับ ดังนั้น จึงสมควรที่จะมีการพัฒนาหญ้าหวานเป็นผลิตภัณฑ์ไล่มดของชุมชนต่อไป
ข้อดีของผงฆ่ามดนะครับ เป็นวิธีที่ให้ผลในการกำจัดมดสูง เพราะว่ามดจะมีหนวดหรืออะไรในการสัมผัสมดนะครับว่ามันหวานมันนี่ไหม ถ้าเกิดเราใช้ตัวหญ้าหวานขึ้นไป มันเป็นสมุนไพรที่ทำให้มดอาจจะแบบผิดเพี้ยนได้ทำให้มดแบบไม่กล้ามาได้นะครับ 2นะครับ สามารถใช้ได้ผลทันที เพราะว่าการใช้ไม่ต้องเตรียมการอะไรมากครับ ก็แค่ซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็ทาบริเวณที่ต้องการไม่ให้มดขึ้นนะครับ 3 เป็นวิธีเดียวที่สามารถลดจำนวนประชากรของมดได้อย่างรวดเร็ว 4 ใช้ได้ทุกโอกาสที่ต้องการใช้เลย ไม่ว่าจะก่อนนอนหรือทำอะไรระหว่างวันนะครับ เพื่อเซฟไม่ให้ลูกหลานโดนมดกัดได้ ส่วนข้อเสียของผงฆ่ามดนะครับ ทำให้มดสร้างความต้านทานต่อยาฆ่ามด จำเป็นต้องเปลี่ยนยาฆ่ามดชนิดใหม่หรือใช้ในอัตราที่สูงขึ้น ยกตัวอย่างนะครับ แบบมันเป็นความคุ้นชินของกลิ่นแล้วว่า มันจะไม่ส่งผลตลอดไป เพราะว่ามันอาจจะมีเจือจางบ้าง ตัวมดก็อาจพัฒนาได้ว่ากลิ่นนี้มันรู้สึกชินแล้ว มันเลยแบบจะขึ้นมาดูก็ได้อะไรก็ได้ เลยต้องมีการเปลี่ยนบ้างนะครับ 2 ทำให้สมดุลธรรมชาติเสียไปนะครับ 3 ครับ ทำให้สิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ก็คือการใช้สารเคมีนะครับ มันไม่ได้ผลดีอยู่แล้ว ก็คือสารเคมีอะครับ มันก็ทำร้ายต่อมนุษย์ต่อระบบหายใจอยู่แล้วครับ ซึ่งไม่ควรจะปล่อยทิ้งไว้ หรือว่าอยู่ภายกับสิ่งแบบนี้ตลอดเวลา การพัฒนานะครับ นอกจากผงฆ่ามดแล้วยังมีอีกหลายอย่างที่ได้มีการพัฒนาจากเดิม เช่น จากผงมาเป็นชอล์กและมาเป็นสเปรย์พ่นที่สามารถนำไปพัฒนาต่อได้อีกหลายวิธี สรุปผลการศึกษานะครับ รายงานการศึกษาในครั้งนี้ได้เรียนรู้อะไรมากมายหลายอย่าง ตั้งแต่วิธีการทำส่วนผสมกรรมวิธีต่างๆ เพื่อศึกษาและยังสามารถนำไปพัฒนาต่อได้ อีกทั้งยังเป็นการใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติ สามารถนำมาใช้ได้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ทิ้งท้ายนี้นะครับ การใช้ สเปรย์ ควรจะ หลีกเลี่ยง การเข้าใกล้การใช้สเปรย์นะครับ ควรจะฉีด ไม่ควรเปิดแอร์ฉีดนะครับ เพื่อไม่ให้คนที่เกิดอาการแพ้ภูมิแพ้ขึ้นมา มันจะไม่ส่งผลเสียมาก ควรจะใช้ก่อนออกจากห้อง ไม่ก็สวมผ้าปิดปากนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ การระเหยของ สารเคมีไปติดตัวนะครับ ถ้าเกิดติดตัวแล้วก็ควร ล้างมืออาบน้ำไม่ก็ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ เพื่อความปลอดภัย ครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณอาจารย์และนักศึกษาที่ร่วมกลุ่มในงาน จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ รายชื่อกลุ่มนะครับ จะมีเป็นนาย ศุภโชค ป้อมบุปผา นายสุประชัย ป้อมบุปผานะครับ นายรัตนาวงศ์คล้ายดวง และผมนายอาทิตย์สุวัฒนเสนี ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ